สวัสดีค่ะทุกๆท่านแนนจากเพจ SP Auditing Training นะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราจะมาพูดกันในเรื่องของ เวลาเราดูงบการเงินค่ะเราจะรู้ได้อย่างไรว่าบริษัทนี้นะคะกรรมการแอบเอาเงินออกไปใช้ส่วนตัวเท่าไหร่ค่ะทุกๆท่านสำหรับวันนี้นะคะแนนก็จะมาแชร์เทคนิคในการอ่านงบการเงินส่วนหนึ่งนะคะซึ่งอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้อง 100% แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะเราก็จะสามารถดูแบบนี้ได้เช่นกันค่ะทีนี้นะคะเวลาเราอ่านงบการเงินของแต่ละบริษัทค่ะเราจะรู้ได้อย่างไรว่าบริษัทนี้นะคะกรรมการมีการดึงเงินออกจากบริษัทแบบเอาไปใช้ส่วนตัวหรือไม่นะคะและเราจะดูตรงบรรทัดไหนเพื่อที่จะสะท้อนบางส่วนว่าเงินของบริษัทหายไปเท่าไหร่นั่นเองค่ะทุกท่านจริงๆแล้วนั้นนะคะในการประกอบกิจการในรูปแบบของ SME ค่ะหลายๆบริษัทเลยนะคะจะเป็นในรูปแบบของเจ้าของคนเดียวหรือในรูปแบบของกงสีที่มีครอบครัวมาบริหารงานด้วยกันหรือว่าเป็นคู่สามีภรรยาหรือว่าเป็นในรูปแบบของพี่น้องนะคะทีนี้ในการใช้เงินของบริษัทค่ะก็อาจจะมีบ้างที่วันนี้เราอยากจะใช้เงินเราก็ถอนเงินของบริษัทออกมานะคะโดยที่ไม่ผ่านระบบของภาษีนั่นเองนะคะไม่ได้มีการจ่ายผ่านบัญชีเงินเดือนหรือว่ามีการจ่ายผ่านเงินปันผลนั่นเองค่ะเป็นการถอนเงินแบบอำเภอใจเพราะว่าจริงๆกรรมการก็มีอำนาจอนุมัติในการถอนเงินอยู่แล้วถูกไหมคะทีนี้เราจะรู้ได้อย่างไรนะคะว่าเงินที่กรรมการถอนออกมาใช้ส่วนตัวนั้นนะคะณตอนนี้มีมากน้อยแค่ไหนแล้วค่ะวันนี้เนี่ยจะมาแชร์เทคนิคในการดูนะคะให้ทุกๆท่านนะคะไปดูที่งบแสดงฐานะการเงินค่ะแล้วเราก็ไปไล่หาค่ะบัญชีชื่อเงินให้กู้ยืมแก่กรรมการนั่นเองค่ะหากบริษัทไหนมีนะคะก็บอกได้ขั้นหนึ่งค่ะว่ามีการดึงเงินออกมาใช้ส่วนตัวนะคะแบบนอกระบบหรืออาจจะไม่ได้ใช้ส่วนตัวก็ได้แต่เป็นการจ่ายเงินบริษัทแบบนอกระบบนั่นเองนะคะทุกๆท่านแล้วบัญชีนี้มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรคือแนนจะอธิบายอย่างนี้ค่ะในตามปกตินะคะหากบริษัทเราจ่ายค่าใช้จ่ายของบริษัทเราก็จะถอนเงินออกมาเงินก็จะหายไปก็ไปโผล่อยู่ที่ค่าใช้จ่ายต่างๆของบริษัทถูกต้องไหมคะหากการถอนเงินนั้นนะคะเป็นการจ่ายส่วนตัวเป็นความพึงพอใจนะคะของเจ้าของหรือว่าของกรรมการเงินหายไปถูกไหมคะแต่ณวันสิ้นงวดอีกขาหนึ่งของบัญชีค่ะไม่ได้มีขาค่าใช้จ่ายมาลงไม่มีบิลมาเบิกบริษัทนั่นเองเพราะฉะนั้นในการปิดงบก็จึงจะไปโผล่อยู่ที่บัญชีเงินให้กู้ยืมแก่กรรมการนั่นเองค่ะทุกๆท่านแต่จริงๆบัญชีนี้ก็เกิดขึ้นจากอีกหนึ่งสาเหตุด้วยค่ะอีกหนึ่งสาเหตุก็คือการที่วันที่เราจดทะเบียนบริษัทเราไม่ได้มีเงินโชว์ขนาดนั้นนะคะแต่พอปิดงบมาค่ะ เงินไม่ได้มีโชว์เท่านั้น เพราะฉะนั้นอีกขาหนึ่งก็จึงไปโผล่อยู่ที่เงินให้กู้ยืมเหมือนเสมือนว่าบริษัทให้กรรมการยืมนั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุทำให้มีบัญชีเงินให้กู้ยืมแก่กรรมการได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเทคนิคในการอ่านงบการเงินบางส่วน หากเราอยากจะรู้ว่างบการเงินของบริษัทไหนนะคะ มีการเบิกเงินออกนอกระบบหรือไม่ ก็สามารถไปเช็คได้ที่บัญชีเงินให้กู้ยืมแก่กรรมการนั่นเองค่ะทุกๆท่าน สำหรับวันนี้แนนฝากไว้เพียงเท่านี้ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ